สวัสดีครับ ผมก๋วยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันอังคารที่ 16 มกราคม ปี 2567 นะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะนำเสนอท่านด้วยชุดเบญจภาคีทองคำโดยเฉพาะในนี้มี 4 องค์ ซึ่งเป็นของอดีต เซียนใหญ่นะครับเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ เป็นปูชนียบุคคลของวงการพระเครื่อง นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในรายการนี้ ผมเชิญชวนท่านดูเรื่องของเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดาก่อนนะครับ นี่คือศูนย์พระของนี่คือเว็บไซต์นะครับของศูนย์พระรัชดานะครับ เว็บไซต์นี้จะมีมากมายให้ท่านชมนะครับ มีตั้งแต่ประวัติทุกๆเรื่องรวมทั้งการที่ไปที่มาของพระเครื่อง แล้วก็ประวัติศาสตร์ ของการสร้างพระหรืออะไรรวมทั้ง ตัวอย่างที่จะดูพระเครื่องได้ทุกอย่างนะครับ เราสามารถเลือกได้จากหมวด ในนี้นะแต่ละหมวดที่เราต้องการดูอะไรนะครับ แล้วเราสามารถที่จะขยายได้โดยที่เราเพียงแค่ อย่างเช่นยกตัวอย่างนี้นะครับ เราจะต้องการขยายเราแค่แตะนิ้วเข้าไป นะครับ ก็สามารถขยายได้เลยที่ว่าโดยที่รูปภาพไม่แตกนะครับ เพราะว่าของเราใช้ไฟล์ใหญ่นะครับ แล้วทุกอย่างเราสามารถดูได้ในนี้นะครับ แล้วรายละเอียดทั้งหมดเราเลือก ท่านเลือกได้ ในนี้นะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้ เราจะดูพูดถึงในประวัติที่มีคนดูมานะครับ อย่างนี้นะครับ ในเว็บไซต์นี้ถือเป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดของวงการพระเครื่อง แล้วก็ทันสมัยที่สุด วันนี้ไม่ถึงเที่ยงคืนนะครับ ถ้ามีคนดูไปแล้ว 548 ท่าน เมื่อวานนี้มี 721 นะครับ ส่วนวันนี้ต้องถึงเที่ยงคืนถึงจะรู้ว่ายอดเท่าไหร่ แต่ณตอนนี้คือ 548 นะครับ แล้วยอดรวมนะครับ ที่เข้ามาชมณถึงตอนนี้คือ 852,366 ท่านนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่มาก มีคนชมมากมายนะครับ ผมหวังว่าแฟนๆพระเครื่องจะได้ชม <coughs> เข้ามาในเว็บไซต์นี้ได้ชม พระหลากหลายที่ท่านไม่เคยเห็นนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือการแนะนำของเว็บไซต์ของศูนย์พระนะครับ ต่อไปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องสมเด็จนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมจะคุยถึงเรื่องเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็น สมเด็จที่ มีชื่อว่า เฮียกุยนะครับ คือเป็นพระที่ผมใช้เองนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะสวยที่สุดเท่าที่มีนะครับ แล้ว เท่าที่มีในท้องตลาดที่สมเด็จที่มีในท้องตลาดนะครับผมคิดว่าผมน่าจะสวยที่สุดนะครับ แล้วสมบูรณ์ที่สุดโดยเฉพาะประวัติของพระองค์นี้นะครับ โดยเฉพาะพิมพ์นี้เราจะไม่เจอพระเก๊นะครับหรือพระทำเลียนแบบหรืออะไรเพราะว่า หูท่านมีเพียงข้างเดียวนะครับก็เรียกว่าพระแก้วขาวนะครับตามประวัติก็คือเป็นพี่น้องกับพระแก้วมรกตนะครับ เรียกพระแก้วขาวแต่ข้าง องค์พระพุทธรูปพระแก้วขาวนี้ เรื่องหูของท่านข้างขวามือของเรานะครับเนื่องจากว่าเวลาขนครับ การแกะแม่พิมพ์ของพระสมเด็จนะครับ โดยตามประวัติที่บันทึกไว้นะครับก็คือ ทุกพิมพ์ไม่ว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่เขาเรียกพิมพ์ใหญ่จริงๆพิมพ์ใหญ่ มันมีแยกออกมาอีกตั้งหลายพิมพ์เช่นสุโขทัยเชียงแสนอู่ทองพวกนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่จากพระพุทธรูปนะครับ ที่เราพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคู่บ้านคู่เมืองนะครับแล้วช่างก็จะแกะตามองค์ท่านนะครับก็มาเป็นแม่พิมพ์นะครับว่าตามรูปของพระพุทธรูปแล้วก็ใช้ชื่อ ตามนั้นนะครับ อย่างเช่นเชียงแสนนั่นก็คือเอาพระพุทธรูปเชียงแสนนะครับสุโขทัยก็คือเอาพระพุทธรูปสุโขทัยมาแกะแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็จึงเรียกว่าพิมพ์นู่นพิมพ์นี้นะครับแต่เซียน กำลอส่วนใหญ่ก็จะเรียกพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีการแยกออกมานะครับ เช่นองค์นี้เขาเรียกพระแก้วขาวแต่ข้อดีของพิมพ์พระแก้วขาวคือไม่มีพระปลอมเหตุผลที่ไม่มีพระปลอมเพราะว่าหูเพียงข้างเดียวพระปลอมไม่มีคนไหนทำหูข้างเดียวนะครับก็จะทำหนึ่งคือไม่มีหูหรือไม่ก็หูสองข้างข้างเดียวนี้ไม่มีใครเขาทำ แต่บังเอิญพิมพ์นี้ มันเขาเรียกพระแก้วขาวเพราะหูแกะจากองค์พระพุทธรูปมีหูเพียงข้างเดียว นะครับพระแก้วขาวกับพระแก้วมรกตคือพี่น้องกันนะครับ แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่ได้มวลสารครบทุกอย่างนะครับ อย่างของผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าการที่จะ เช็คว่าพระแท้หรือไม่นี้ตานี้ไม่สามารถดูได้พิสูจน์ได้เพราะมีค่าตั้งมวลสารเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับแต่ องค์นี้เราดูเนื้อพิมพ์ก่อนนะครับ เราจะดูจากที่ไม่ได้ใส่ตลับนะครับ เราก็จะรู้กันว่าสีเขียวนี่คือดินเจ็ดท่าหรือพวกนี้นะครับแล้วมวลสารเราจะเห็นหมดนะครับมีซุ้มกอมีดินเจ็ดโป่งมีทั้งเหล็กไหลทุกอย่างในองค์นี้เราจะเห็นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นพระแท้ๆทุกองค์ต้องมีมวลสารมากหรือน้อยนะครับไม่ใช่อย่างพวกนี้พูดแหมมีคาถา ไอ้ผง5พุทธคุณนี้มาทำ5พุทธคุณนี้สร้างพระแม้แต่เสี้ยวหนึ่งของพระก็ยังไม่ได้นะครับพวกเซียนกำมะลอนนี่เขาไม่เคยรู้มีความรู้ด้านนี้เลย นะครับคือสมเด็จโตท่านเขียนยันพุทธคุณตีนิสินเหหรือ ผงพุทธคุณพวกนี้คือแค่เขียนในกระดานดำแล้วก็ลบลงมาเสร็จก็เอาเป็นกระสายในการผสม แต่ว่า ช่วงแรกในสมัยต้นๆที่ท่านสร้าง ใช้ปูนตาเพชรก็คือปูนก่อสร้าง นะครับเสร็จแล้วจนกระทั่งรัชกาลที่4ท่านนำ ปูนเปลือกหอย พวกเปลือกหอยมาใช้เป็นเงินนะครับ แล้วก็มีนำเข้าจากมาเลฟิลิปปินส์กับอินเดียนะครับจนถึงปลายรัชกาลที่4ท่านก็มีนำเข้าเครื่องจักรมาปั๊มเหรียญจึงยกเลิกการใช้เบี้ยหอยพวกนี้ไม่อย่างนั้นคำโบราณจะมีคำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็มาจากพวกเบี้ยหอยนะครับ แต่หลังจาก ปูนเปลือกหอยไม่ได้ใช้สมเด็จท่านก็ทูลขอ นะครับขอจากรัชกาลที่4โดยที่เอาเปลือกหอยทั้งนี้ทั้งหมดไปเผาซึ่งการเผาก็ยังมีแยกออกมาอย่าง เซียนบางคนเขาบอกว่าต้องมาดูแคนไซต์จริงๆแล้วแคนไซต์ดูได้แค่ชนิดเดียวนะครับก็คือปูนเปลือกหอยเผานะครับปูนเปลือกหอยเผา ชนิดเดียวเท่านั้นที่ดูได้ ด้วยแบบพวกแคนไซต์นะครับปูนตาเพชรดูไม่ได้นะครับปูนเปลือกหอยดิบ ปูนเปลือกหอยดิบกับปูนเผานี้คนละ เป็นเปลือกหอยคนละตัวนะครับ ปูนเปลือกหอยดิบนั้นใช้เบี้ยแก้มาทำจะสูงกว่า เปลือกหอยธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นพวกเบี้ยแก้จะไม่เผานะครับ ถ้าเข้าไปดูรายละเอียดของในเว็บไซต์ของผมจะมีระบุอยู่นะครับ เบี้ยแก้ก็ไม่มีแคนไซต์นะดินแสงอรุณอยู่ที่อำเภอมะขามป้อมจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นสีเหลืองอ่อนนวลละเอียดยิบเลยนะครับปัจจุบันก็เป็นเขตหวงห้ามนะครับเพราะว่ามีที่เดียวแล้วก็มีไม่มากนัก แล้วก็ท่านก็เอามาเป็นผสมในสมเด็จด้วยนะครับทุกอย่างจะมีใช้แล้วก็รวมทั้ง เนื้อดินเกาลินนะครับเนื้อดินเกาลินก็ไม่มีแคนไซต์นะครับเพราะฉะนั้น AR ดูแคนไซต์พวกนี้ถือว่าเขาไม่เป็นนะครับ แล้วเครื่อง fluorescence scan ถ้าแฟนๆพระเครื่องดูอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเช็คพระสมเด็จหรือพระเนื้อดินนะครับกลายเป็นพระคุณไปเช็คทั้งองค์เป็นโลหะหมดจะไม่มีพวกปูนเปลือกหอยหรือพวกดินอะไรขึ้นมาไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นที่มีอยู่ในทั่วประเทศไทยมีเครื่องที่ตรวจได้อย่างผมนี่มีแค่3เครื่องเท่านั้น อยู่ที่มหาวิทยาลัยเครื่องหนึ่งอยู่ที่สงขลาเครื่องหนึ่งแล้วของผมเครื่องหนึ่งเท่านั้นที่สามารถเช็คได้ทั้งหมดนะครับแล้วที่อื่นคุณไปเช็คอาจจะถูกกว่าก็จริงเพราะเครื่องมันราคาต่างกันตั้งหลายเท่าตัวเพราะฉะนั้นมันก็เช็คไม่ได้คุณไปเสียเงินฟรีนะครับมาเลสิงคโปร์ ฮ่องกงพวกนี้เขาจะไม่ยอมรับนะครับถ้าคุณไปเช็คพวกนั้น นะครับแล้วเรามาดู ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ ก็จะเป็น อีกเดี๋ยวว่ามวลสารก็จะเห็นชัดเจนนะครับองค์นี้ ผมปกติผมใช้อยู่นะครับก็เพิ่งมาเริ่มตั้งแต่ปีใหม่ที่ผมห้อยมาผมเก็บมานานพอสมควรนะครับผมเรียกเป็นองค์เฮียก๋วยองค์เล็กถือกล้าสามารถที่จะท้าชนทุกองค์ในประเทศไทยที่ว่าสวยนะครับถ้าสวยกว่าผมเรามา ชนกันหน่อยเป็นยังไงนะครับส่วนองค์ที่สองนะครับ เราจะมาคุยถึงองค์ที่สองนะครับ องค์ทองคำนะครับ เรานี่คือใส่อยู่ในตลับเพชรนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตลับออกนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นทองเกล็ดเล็กๆๆๆเนี่ยเกล็ดพวกนี้คือแร่ทองบางสะพานนะครับเป็นทองคำแท้นะครับ การผสมทำพระเครื่องจะมีสองทองคำนะครับทองคำหนึ่งคือเป็นทองเหลือง แล้ว ใช้กรรมวิธีโบราณ เราทำแล้วดูแล้วให้เหมือนทองแต่จริงๆพอเข้าเครื่องเช็คตรวจเช็คจะเป็นแค่ทองเหลืองแต่ปัจจุบันวิชานี้สูญพันธุ์แล้วนะครับปัจจุบันการชุบทองก็จะเป็นวิทยาศาสตร์พอเข้าเครื่อง ฟลูออเรสเซนต์สแกนมันก็จะจับได้เลยว่าไม่ใช่ทองคำแล้วก็ไม่มีทองด้วย นะครับแต่นี่คือทองคำแท้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังพวกที่เห็นไม่นี่เป็นทองคำทั้งหมดนะครับ เป็นทองคำแท้นะครับ องค์นี้ผมหวงมากผมเก็บมาเป็น10 ปีนะครับ แล้วก็ไม่เคยเอามาห้อยด้วยเพราะเสียดายนะครับ แล้วองค์ต่อมานะครับนี่อันนี้ก็จำเป็นจะต้องคุยถึงนี่นะครับ จำเป็นจะต้องพูดถึงบุคคลคนหนึ่งนะครับอีก4องค์ จะชื่อจะเป็นอย่างนี้นะครับ จำเป็นจะต้องพูดถึงปูชนียบุคคลคนหนึ่งก็คือคุณอุดมนะครับกวาสาราพรเขาเรียกเฮียดมเสาชิงช้านะครับ ซึ่งเป็นคนเริ่มต้นที่ก่อตั้งสมาคมพระเครื่องในเมืองไทยแล้วก็ไม่ประสงค์ที่จะเป็นนายก แล้วก็มีการเห็นการ ทำสิ่ง ชั่วร้าย ให้ขึ้นมาโดยที่หลอกลวงดวงเขา ตัวเฮียดมเองก็ตบโต๊ะแล้วลาออก ก็เลยไม่เข้าวงการอีกนะครับ พระสี่องค์นี้ เดี๋ยวผมจะโชว์ท่านด้วยทีละองค์ทีละองค์แต่จำเป็นจะต้องให้ท่านรู้ว่า พระสี่องค์นี้เป็นมาจากเฮียดมนะครับ นี่คือได้มาจากเฮียดมนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ เราก็จะดูด้านหลังนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่2นะครับแล้วก็เกศบัวตูมมี2นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับองค์นี้ส่วนองค์ที่2นะครับพิมพ์ใหญ่เหมือนกันแต่ลงรักนะครับ ลงรักแล้วก็รักหลุดนะครับก็จะเป็น อย่างนี้นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ ล่ำมากนะครับองค์จริงนี่สวยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ แบบที่เราเรียกปูตายนะครับซึ่งจริงๆแล้ว สององค์นี้ถ้าอยู่ในตลับจะสวยมากนะครับแต่ผมกลัวท่านจะมองไม่เห็นนะครับซึ่งอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเกศบัวตูมนะครับ องค์นี้ชนะประกวดมาหลายงานนะครับองค์นี้สวยมากนะครับเกศบัวตูมนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เกศบัวตูมมีสองนะครับ แล้วก็ทีนี้เราให้ท่านชมอีกองค์หนึ่ง นะครับนี่ก็เกศบัวตูมแต่องค์นี้ไม่ได้ลงรักปิดทองนะครับ ก็สวยทั้งคู่นะครับแต่ องค์นู้นมีประกวดมาหลายงานนะครับ แล้วองค์นี้นะครับ ก็อย่างข้างหลังที่เราคุยกันนะครับว่าปูต่ายอย่างนี้นะครับ ทีนี้ หลังจากนี้เราก็จะมาดู แต่ละองค์นะครับ นี่เราดูรูปนะครับตามรูปนะครับ เอาละองค์นี้นะครับองค์จริงนะครับ เราคง ไม่ถอดหรอก นะครับ นี่คือองค์ของเฮียดมนะครับ ถือเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับคุณอุดมเนี่ยนะครับถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นหนึ่งคงไม่มีเขาบอกเขาเป็นสองคงไม่มีใครบอกว่าเขาเป็นหนึ่งนะครับ เขาเล่นพระมาตั้งแต่ผมเป็นเพื่อนกันมา42ปีนะครับ คุณอุดมบอกว่าเล่นพระมาตั้งแต่อายุ18แล้วมาสิ้นตอนอายุ82นะครับ ปัจจุบันเป็นผู้วายชนเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับส่วนองค์อีกองค์หนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับแต่ลงรัก เป็นลงรักนะครับ นี่ครับนี่ก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับ ของคุณอุดมนะครับ ทุกองค์จะสวยมากอุดมมีชื่อเสียงในด้านเล่นพระสวย ไม่สวยไม่เล่นนะครับ แล้วส่วนองค์ที่3นะครับก็จะเป็น พิมพ์เกศบท ตึกโทษฮะองค์แรกตะกี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่คือที่ผ่านมาเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงองค์นี้พิมพ์ใหญ่เราก็จะมาคุยต่อไปก็จะเป็น องค์ เกศโบตูมนะครับ ซึ่งลงรักนะครับ เกศบัวตูมนะครับที่มีได้รางวัลหลายรางวัลนะครับ นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหน้า นะครับแล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็ยังเป็นเกศบัวตูมแต่เป็นพระที่ไม่ได้ลงรักอะไร เดิมๆนะครับ นะครับสี่องค์นี้ล้วนแล้วแต่พระคุณอุดมทั้งสิ้นนะครับ นี่คือเกศบัวตูมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมคัดเฉพาะวันนี้ ส่วนที่เหลือไปธนาคารก็ยังไม่ได้ไปเอาออกมานะครับแต่ว่านี่คือของที่ผมวันนี้ไม่รู้นึกว่าจะไล่อะไรดีก็เลยหยิบออกมาเท่านั้นเองนะครับว่ามีอยู่สี่องค์ของเฮียดมนะครับ นี่คือเกศบัวตูมนะครับ แล้วก็ จำเป็นจะต้องคุยถึงเดี๋ยวเราจะมาดูซุ้มกอนางพญาผงสุพรรณและพระรอดนะครับก็จำเป็นจะต้องมาคุยอีกทีหนึ่งนะครับ สี่องค์ที่ตะกี้ ที่โชว์ไปนะครับล้วนแล้วแต่ของคุณอุดมก็คือคนที่อยู่ในรูปภาพนี้นะครับ ปัจจุบันเป็นผู้วายชนนะครับเสียตอนอายุ 82 นะครับ ผมคบกันเป็นเพื่อนมา 42 ปีนะครับ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นจะต้องพูดถึงก็คือ เครื่องเช็ควิทยาศาสตร์นะครับจาก Fluorescence Scan ปัจจุบันนี้อย่างวันนี้ก็มีที่ขายไปที่มาเลเซียแล้วต้องทางมาเลเซียต้องมาให้เอาพระมาเช็คที่ผม แล้วเขาไม่มั่นใจว่าคนขายนี้จะมาเช็คที่ผมจริงหรือเปล่าต้องวิดีโอคอลให้เขาเห็นหน้าว่าเขากำลังอยู่กับผมแล้วก็กำลังเช็คพระอยู่นะครับเพราะฉะนั้นของเสียดมสี่องค์ตะกี้รวมทั้งของผมโชว์2องค์ล้วนแล้วแต่ผ่านเครื่องวิทยาศาสตร์มาทั้งสิ้นนะครับจาก Fluorescence Scan คุณคิดดูในเนี้ยมีถึง10กว่าค่า ด้วยกัน มวลสารที่โชว์อยู่ในองค์พระนี้คือ DNA เขามีถึง10กว่าค่าถามจริงๆเถอะตากล้อง 10x สามารถเห็นอะไรได้บ้างนะครับไอ้ที่พูดว่าเนื้อพุทธคุณอย่างนี้ล้วนแล้วแต่โกหกทั้งนั้นเพราะรู้ไม่จริงนะครับ ผง5อย่างที่พุทธคุณนั่นคือเขียนจากลินแสงอรุณแค่เป็นแค่กระสายเท่านั้นไม่สามารถสร้างพระได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างพระมันจะต้องอาศัยปูนเปลือกหอยนะน้ำมันตังอิ้วอีกมากมายกับดิน7โป่ง7ท่า7สระพวกนี้ อีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะรู้ว่าพระคุณแท้หรือไม่ ก็ต้องมาเช็คด้วยเครื่อง Fluorescence Scan คุณจะต้องมีใบ DNA อย่างนี้ว่าองค์พระนี้มีมวลสารตามตำราหรือเปล่า ถ้าไม่มีตามตำรามันก็เก๊นะครับ แล้วโดยเฉพาะไอ้ที่พระองค์ครูไหนครูอะไรก็แล้วแต่ องค์เป็นร้อยล้าน หรือหลายสิบล้านผมไม่เคยเห็นเงินนะครับว่าเขาขายกันเท่านั้นแต่ ก็ยังแค่สงสัยนะครับว่าแท้หรือเปล่า เพราะยังไม่ได้มาเช็ค fluorescence scan มีอาจารย์ท่านหนึ่งจาก สุรินทร์ที่กล้ามาเช็คปรากฏว่าแล้วเก๊45 ล้าน นะครับแต่จะไปคืนเขาคนขายตายไปแล้ว45 ล้านก็ฟรีเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ไม่มีสมเด็จอยู่ยังไม่ได้เช็คเครื่อง fluorescence scan นะคุณอย่าห้อยดินก้อนเดียวนะครับควรจะเอามาเช็คนะครับ แท้เก๊ถ้าเช็คแล้วแท้คุณจะได้ห้อยสบายใจถ้าเก๊คุณจะได้ไปคืนเขานะครับอย่าให้ห้อยก้อนดินหรือเอาเงินให้เขาไปใช้นะครับ เอาละตอนนี้เราก็จะดูองค์นี้นะครับองค์ซุ้มกอนะครับผมก็เชื่อว่าผมสวยที่สุดนะครับ เพราะผมเห็นองค์ที่คนนู้นโชว์คนนี้โชว์ยังไม่ได้เห็นมีใครสวยกว่าของผมเลย คำว่าฟังเขาเล่าจำเขามานี่ใช้ไม่ได้นะครับ ติดคุกนะครับ ฟังเขาเล่าจำเขามานี่ศาลสั่งจำคุกนะครับ เพราะเข้าข่ายฉ้อโกงต้มตุ๋นเขานะครับมันต้องมีที่ไปที่มาเก๊ต้องเก๊เพราะอะไรแท้แท้เพราะอะไรต้องรู้ ไม่ใช่ไม่รู้แล้วเที่ยวเออาก็ใช้คำว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์แล้วก็มาอย่างนั้นแล้วโดยเฉพาะประเภทที่เซียนพระแม่ลงโฆษณามากมายว่ารับซื้อแต่ไม่ได้ซื้อจริงหรอกครับ คือเป็นการเขาเรียกใช้วิธีเหมือนกับว่า เป็นการเรียกคนมาสนใจแล้วแห่เข้าไปไม่ซื้อก็ไม่ได้ขายก็ได้ซื้อมากน้อยก็เก็บตกตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างผมก็ไม่เคยประกาศว่าผมซื้อแล้วผมก็ไม่เคยบอกด้วยว่าผมจะรับซื้อ มักจะถามผมหรือส่งรูปมาให้ผมผมบอกเลยว่ารับเช็คไม่รับเช่า นะถ้าหากว่าจะต้อง เช็คพระคุณองค์ละได้เป็นพันแต่ผมต้องซื้อพระคุณเป็นแสนเป็นล้านนี่ถามว่าเงินเนี่ยเต็มคันรถก็ไม่มีปัญญาซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือกุศโลบายในการหลอกให้คนเข้าหาเท่านั้นเองจริงๆไม่ซื้อแล้วครับท่านอย่าไปเชื่อนะครับเสียเวลาเปล่านะครับ ไอ้ที่เขามาทำส่วนใหญ่ผมซื้อเท่านู้นเท่านี้คอนเทนต์ทั้งนั้นไม่ได้จริงแล้วครับ รับหลังก็คืนตังกันนะครับ จากซุ้มกอไปแล้วเป็นนางพญา นะครับทีนี้องค์ต่อไปก็จะเป็นผงสุพรรณนะครับ ทุกองค์ล้วนแล้วแต่เช็คผ่านวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นนะครับเพราะผมไม่ผ่านวิทยาศาสตร์ผมจะไม่มีการที่ จะยอมรับว่าเป็นแท้นะครับเพราะตัวผมเองสูญเสียกับเงินเฉพาะสมเด็จอย่างเดียวนะสูญเสียกับเงินพระเก๊นี่เป็นร้อยล้านนะครับแต่ผมไม่มีความชั่วที่เอาพระเก๊แล้วไปยัดใส่คนอื่นไม่มีผมเก็บแล้วใส่กล่องไว้ นะครับ เราต้องยอมรับว่าสมัยนั้นไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีวิทยาศาสตร์ที่จะไปดูแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันมีแล้วนะครับคำพูดนี้เปลี่ยนได้ทุกเวลา อย่างที่ท่านเคยเห็นอยู่นะครับงานนี้แท้งานนู้นเก๊คนนี้พูดแท้คนนู้นเก๊เถียงไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้าคุณมีใบนี้ใบ DNA ใบเดียวเท่านั้นเองคุณเข้าเครื่องที่ไหนหรือไปเช็คเมื่อไหร่มันก็คือตรงค่าตามตรงนั้นแหละครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดนะครับ พระรอดนี้อายุ 1,350 ปีนะครับ ที่เครื่องผมนี้เช็คได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ดินจนขนาดทุกอย่าง ไปถึงโลหะผมทองคำผมเช็คได้หมดของผม ของคนอื่นนี่เครื่องแค่ 6-7 แสนของผมมันเกือบ6 ล้านนะครับคนละราคาเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นคนละเครื่อง กับที่เขาใช้กัน นะของเขายิงค่าออกมามีแค่ค่า element เพียงค่าเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นพระเนื้อดินคุณเข้าไปเช็คก็คือโลหะทั้งหมดเพราะตัวเครื่องเขาไม่สามารถตรวจเช็คผ้าเนื้อดินหรือพระสมเด็จได้นะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะนำสิ่งเหล่านี้นะทั้งพระสมเด็จ มาโชว์ท่านนะครับแล้วผมก็ยังขอคุยหน่อยนะครับว่า ผม อยากจะดูซิว่ามีใครที่มีสมเด็จสวยเท่ากับของผมไหมนะครับเราเห็นมวลสารแบบชนิดพอเข้ากล้องขยาย 1,600 จะเห็นมวลสารทั้งหมดในตำราเลยเรานี่ล่ำปึ๊กแล้วตัดสวยงามอย่างนี้ ก็จึงมีการเอามาโชว์เราขอท้านะครับถ้าใครที่ใจถึงมาคุยกับผมหลังไมค์ได้นะครับ มาขอดูองค์จริงได้นะครับสำหรับวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ